สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับกับบ่าวมืดตามสไตล์คนอีสาน มื้อนี้จะนำเสนอนะครับผม แกงหอยพี่น้อง หอยอีหยังล่ะ หอยโข่งพี่น้อง หอยโข่งนะครับ อันนี้ก็ตามสไตล์เนาะครับเนาะ ตามสไตล์ ตามสไตล์ของบ่าวมืดนะครับ แกงหอยโข่งครับพี่น้อง ปีหนึ่งก็ได้กินเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ หอยโข่งก็ได้ หากินยากครับ แนวหากินยากนะครับ นะครับ อันนี้ก็สูตรแกงก็ใส่น้ำปลา ผงชูรส พริกนะครับ แล้วก็ผักอีตู่นะครับ แล้วก็ผักอีนางเลิศนะครับผม นะครับ ส่วนผสมนะครับ ง่ายๆ ครับพี่น้องครับ แกงง่ายๆ นะครับ ฝนตกใหม่ๆ นะครับ เลาะเก็บหอยโข่งนะครับ ตามทุ่งนานะครับ หอยมันสิออกนะครับ ในช่วงนี้ก็ฝนตกหลายนะครับ หอยก็เลยออกนะครับผม นะครับ ปีหนึ่งก็ออกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ หอยโข่งนะครับ หอยโข่งนี่หวานนะครับพี่น้อง หวาน เฮากินแล้วหวานนะครับ แกงก็ได้ ต้มกินกับแจ่วนะครับ นะครับ เฮ็ดน้ำพริกแซ่บๆ นะครับเนาะ นะครับ สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมืดตามสไตล์คนอีสานนะครับ นะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายอย่างนะครับเนาะ แกงหอยโข่งนะครับ ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งครับพี่น้องครับผม ช่วงหน้าฝนเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมืดตามสไตล์คนอีสานนะครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผมนะครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ